สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้คุณพิมพาเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ไอ้เทิงเจ้าศรีดอนชัยเจ้า
ที่เทิงเนาะศรีดอนชัยเนาะครับ มาเก็บอาการตั้งไหนครับ
ไอ้ตรงตรงเอวเจ้า
อ่าครับเอ่อก่อนที่จะมามันเจ็บหนักกว่าครับ
ไอ้เพราะว่ารอบสองก็หายไปเยอะแล้วเจ้า
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนจะรักษาเลยมันเจ็บจะได้ครับ
แค่ สุดๆเลยเจ้า
เออ เจ็บตัดสะโพกเนาะ
เดินมาได้เลยเจ้า
ล้าวลงไปแล้วยัง
เจ้าเล่าลงขาเจ้า
ล้าว ล้าวลงขาเนาะเดินมาได้เนาะ
เจ้า เดินมาได้
แล้วปวดปวดตลอดเวลาก็ก็ปวดตอนไหนมั้งครับ
ปวดเจ้านอนบ่หลับเลย
เออนอนบ่หลับเลยเนาะ
เจ้า
และนี่มารักษาครั้งที่สามเนาะ
เจ้า
และรักษาแต่ละครั้งมันเปลี่ยนแปลงจะได้ครับ
เปลี่ยนหนักขนาดเลยเจ้า
เปลี่ยนนักขนาดแหละอาการเจ็บมันก็ลดลงเรื่อยๆแล้วครับ
ลดลงเจ้า
ตอนนี้เป็นจะได้ห้องนอนได้หรือยังครับ
โอ้ยสบายแล้วเจ้า
<laughs> สบายแล้วเนาะทดสอบหรือยังไปเขาเดินทางไกลก็ได้แล้วล่ะครับ
เจ้า เจ้า เจ้าเดินทางไกลเจ้า
ก็เตือมได้แหละก็เตือจะต้องเจ็บเนาะ
เจ้า
ตอนนี้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้เก้าสิบห้าเอาเจ้า
โอ้ได้หนักขนาดเนาะครับอันเหลือแหมน้อยเนาะ
เจ้า
ครับที่เหลือเดี๋ยวเราก็บริหารยืดเหยียดบ่อยๆถ้ามีจุดกดเอ่อถ้ามีจุดเจ็บอยู่เราก็ลองกดคลายดูเนาะ
เจ้า เจ้า
ครับแล้วก็จะได้ก็ตักมาเนาะถ้ามันยังเหลืออาการเนี่ยเนาะ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
พอใจการรักษาก็ครับ
ไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้า
โอ้รบกวนบอกต่อเนาะ
คุณหมออู้ดีขนาด
<laughs> สู้ๆครับจะได้รบกวนบอกต่อด้วยเนาะคนยังบ่ฮู้เตือครับจะได้ขอบคุณนะครับ
เจ้า เจ้า เจ้าขอบคุณคุณหมอเจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับ <laughs>